ก็
ใช่ไหม
จะกระตุกนิดนึงนะ
เจอบอกว่าตอนนี้กด E ไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อ
ดำดำมากเลย
เห็นแต่ลูก
มองไม่เห็นตัวเอง
มืดมาก
โอเคเสร็จละ
เห็นแต่ลูกตา
เอ้ยเดี๋ยวเสร็จยังวะยัง รอ1 นาทีรอ1 นาที
แล้วดู skin แม่งแบบเหมือนแบบ พอกูบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูไป cast BLACKOUT แล้วแม่งแจมด้วยแล้วแม่งก็ทำ skin สีดำ
โคตรโกง ผมนี่อุตส่าห์ทำกินหมีไม่มีประโยชน์เลยดู
เดี๋ยวคราวหน้าโคตรพ่อโคตรแม่ BLACKOUT เดี๋ยวกูจะเอาให้ดำทั้งหมดเลย
เฮ้ยเหมือนไปตกถังสีมาถังหมึก
ไม่ต้องทั้งสี โ
อเคเสร็จละปรับเวลาสัก48
ตัดทำไมเสียเวลา
แบบ3 นาทีก็พอเอ้ย 4เอา4
เอา
นาทีเลยแล้วก็อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกด
3 นาทีดิมาม่าจะได้
เฮ้ยอ๋อตกใจ
โอ้ hardcore เลยเหรอ
อันนี้เป็นโหมด
เอาให้มองไม่เห็นเอาให้ไม่รู้
เดี๋ยว เดี๋ยวฟังก่อน
เอาให้ไม่รู้ว่าใครเป็นเอาให้
เดี๋ยวฟังก่อน casual mode ก็คือก็โหมดที่เราเล่นเมื่อกี้ส่วน hardcore mode ก็คือ จะไม่เห็นตอนแรก
จะไม่เห็นนะถ้าเกิดโดนฆ่าคนหนึ่งก็จะรู้ถ้าเกิดโดนฆ่าคนหนึ่งก็จะรู้
ส่วน realism ตอแหลกันมันเลย
ไม่รู้เลย
ตอแหล งั้นเอานี่เอานี่
เอา hardcore ก่อนแล้วกัน
อันนี้ไปดูเลยอ่ะ
เฮ้ยเอา hard เอา hardcore ก่อนกดเลยเร็วๆ hardcore hardcore ไอ้สัตว์ hardcore อย่าพึ่ง
เอาโหมดเดิม
ก็บอกอย่าตั้งอะไรเนี่ยโอ้แต่ละคนนี่
เล่มแมวไหนมันไปกดเรา
เอ้า
ด่าเจ้าเดิมกูวิ่งเลยจ้า
อีกแล้วรู้อะไรกูจะได้ไป
อีกแล้ว
เป็นก็ว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
หรอ
แม่งเกิดไว
งั้นมึง
เกิดโคตรไว
เฮ้ยผ่านตรงนี้
เฮ้ยตกใจหมด เดี๋ยววันนี้ ก้มไว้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  ก้มไว้ก้มไว้ก้มไว้
ตอนนี้
ตูจะต้องรอด
ตอนนี้กูหลอนไม่หลอน
มานี่
กูไม่หลอน skin อีเคียกูหลอนหลังหัวไอ้โจ๊กเนี่ย
หลบนี่หลบอยู่นี่หลบอยู่นี่หลบอยู่นี่ นี่พี่แม็กพี่แม็กพี่แม็กอยู่นี่อยู่นี่พี่แม็กอยู่นี่
หลบนี่
มันอยู่นี่ เออผมจะอยู่นี่
หลบนี่
เมื่อกี้ใครเดินผ่านสารภาพมาดิ
เฮ้ยชิบหายแล้วเสียงใครวะ
เห็นพี่หมีไหมเห็นพี่หมีพี่หมีใจดีกับเด็กๆทุก ตายตัวเลขเงี้ย โอเคนะหัวส้มทั้งสองลงไปนอนแล้วนะ
ตกใจเสียงไอ้เขียวอ่ะ
เมื่อกี้เห็นไอ้หมีอยู่นะอยู่แถวๆนี้
ไม่มี
มาอยู่
พี่
ไปอยู่
เป็นการจบที่ว่องไวมาก
คือมันเสียพลาดอย่างพี่ไหมคือไอเคียวมันได้ยินเสียงไงเราก็เลยแบบ
โอเค
โอ้โห
อยู่
โอ้โห
ไปละ
อ้าวบ๊ายบาย
โอเค
บ๊ายบายค่ะ
ลืมบอกว่าอย่าเพิ่งออกจากเกม
ออกไป
ไม่ทันแล้วลูก
เดินเดินปุ๊บจ้าเอ๋พี่กรณ์มาจากไหนวะ
โอ้2 นาที
อย่างเร็ว
มึงพูดไปเหมือนว่า มึงจะเอาตัวรอดได้นะ
จะรอได้ดู
น่าได้โจ๊กโจ๊ก
เนี่ยฮะวันนี้
อีฟิล์ม
จำ
คุณ
ตุงอยู่ไหนวะ
คำพูดมันเอาไว้นะ
กรณ์นะคุณกรณ์นะตัวกรคุงนะตอนนี้เขากำลังวิ่งในระยะทาง100 เมตรนะฮะตอนนี้ถือกระดูกไปด้วยฮะกำลังไล่จี้
100 เมตร8 วิ
อันนี้กำลังไล่ตามหาไอหมีนะเพื่อล้างเผ่าพันธุ์พวกโลลิคอนนะ
เดี๋ยว
อ๋อแล้วมึงไม่โลลี่เหรอ
อาชีพ อาชีพตู้
นะ นะกรเขามาทำหน้าที่เป็น hunter นักล่าโลลิคอนนะ
นักล่าโลลิคอน
ใครเป็นโลลิคอน
โลลิเดอะฮัน
พวกโลลิคอนคนอื่นต้องตายให้หมดกูเป็นได้คนเดียว
เดี๋ยวเอา
นะหวังผลประโยชน์ตัวเองนะไอ้ห่าน
ไม่ได้ฆ่าต่างหากแล้วราชา
แล้วก็ชาวโลลิคอนี
อีก1นาท ก่อนดูสิครับก่อนนะเขาจะทำได้หรือไม่นะ นะ
เขาจะทำได้หรือไม่ไม่ไม่
ตอนนี้เขากำลังเดินตามเดินใช้ skill ที่เรียกว่า night vision นะผิด
เซนเซอร์
แล้ว ตอนนี้ครับคุณโจเขาเอ้ยคุณฟิล์มเขาก็ เมอมองฟ้านกกาไม่มีนะก็ นั่งรอต่อไปนะ
อืม
เดินมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
เดี๋ยว
ฤดูร้อน
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
นี่พี่แม็กผมเข้าสิงคุณกรณ์อยู่ เข้าสิงกรอยู่เนี่ย
กูเข้าสิง <laughs> กูเข้าสิงไอ้ฟิล์มเนี่ยคือแบบมันเข้าสู่โหมดหมีอะ
ฮะเราจะเอาสิ่งร่างคุณกรณ์ไปนะเพื่อที่จะติดตามได้อย่างชัดเจนนะฮะ ออกดีกว่า
โอ้
ตอนนั้นเดทแล้ว
รักนะคะคนดีของฉัน
ตอนนั้นเดทแล้วนะฮะ
โอ้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยว ถ้าเกิดหมด1 นาทีแล้วเดี๋ยวไปช่วยพ่อยกของแป๊บหนึ่ง
อ่าฮะ ดูมันโดดโดด กายร่างหมีวิ่งไปกระโดดนะฮะ
จะตะกี้ขี่ไม่ขึ้นนะ เอาออกไปแล้ว ไม่ขึ้นนะ
เราก็มาเปลี่ยน บุคคลมั่งนะฮะไปสิงที่ Misawa Kyoiji นะฮะ
อยู่โคตรห่างเลย
ตอนนี้เขาเดินไปไหน อย่าเรียกโคตรห่างเลยห่างโคตรโคตร นี่เองนะกลไกนะ
เนื้อโกนไก่
เราก็มาดูจาก เรามาดูจากข้างใต้นะว่า
โอ้ย
นอ
เออ
อ้าว
ไปละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจก
มืดคุง
จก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 โอ้ยตายตายตายแน่มึงตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวแล้วพี่แม็กหาย
โอ้ย เออ
อ้าวพี่แม็กหาย
แมปมันบั๊ก
อ้าว
<laughs> แมปมันบั๊ก
นี่คือข้อหานะว่าอย่าไปมุดดู กลไกเขานะไม่งั้นเราจะจมดินเหมือนผมได้นะ
แมปมันบั๊ก